มาเปล่ามาเปล่า
อ๋อนี่ไงมันเป็น
เพื่ออ่าค่อยๆเปิดไปทีละหนึ่งแผ่นสองแผ่นดูสิ
อ่ะ ไหนยิงไงอ่ะอ๋อหมุนที่หมุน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 
ใช่ใช่
หมุน โอ้ เอ้ย อ่าอันนี้เป็นอะไร กระแสไฟฟ้าจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปยังไปยังเอ้ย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 ไม่ทันถ่ายไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ถ่ายไม่ทัน
เฮ้ยแจ๋วอะ
ถ่ายไม่ทัน
เอาใหม่ได้ป้าเหนื่อย
ไปหมุนใหม่หมุนใหม่ควีนหมุนใหม่อีกรอบหนึ่งลูก
เริ่มใหม่
หมุนใหม่หมุนใหม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดเลย กดแล้วเดี๋ยวต้องเริ่มใหม่เอามือเอามือออก
ทำไมควีนสู้สู้ สู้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 
เวียนมา
ให้ดูแบบปลานี้ดูแบบปลานี้เราได้แล้วแน่เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไหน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 ได้ยังจะได้ยัง
เอายังยังมาต้องแทนให้ทันนะมันจะพุ่งเอากดเลยกดเลยกดเลย
โอเคโอเค เฮ้ยไปไหนละโอ้ว้าว
พอแล้วเหนื่อย
ได้เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
<laughs> ควีนไปถาม ปึ๊บ เอาใหม่ใหม่ลูกต่อไปเลย เออ
อันนี้ขั้วลบเห็นไหมดำดำกับแดงเนาะแล้วพอเรากำเนิดไฟฟ้าจากหมุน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 เนี่ยเข้าใจไหม นี่เครื่องมันอยู่นี่เครื่องอยู่นี่ อ่ะหมุนดังกลิ้งแน่นอน
ไปหมดแล้ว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 
เฮ้ยเอาแล้วขยับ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 แล้ว
กริ้งยังกริ้งยังเฮ้ย
ถ้าป้าเอาขั้วลบออกได้ไหม ไม่มีขั้วลบอ่ะขั้วลบมันต่ออยู่แล้ว เออ
โอ้วู หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วมันหนีไฟแล้ว อ่า บินแล้วบินแล้วของพินบินแล้วของพินบินแล้ว เฮ้ยเฮ้ยของเราทำอะไรกัน
มีรอยอยู่เห็นไหมมีรอยอยู่ทับเลยทับเข้าเลย ทับกับนี่ก็ได้ถ้าทับกับนี่ก็ได้ใช่ตามรอยเลย ใช่อย่างนั้นนะครับข้างล่าง ใช่อย่างนั้นเลย เราจะเห็นว่ามันมีสองอันนี้ใช่ไหมให้หนูงอตรงนี้นิดนึงมันมีรอยอยู่ตรงนั้น เห็นไหมใช่มันมีรอยอยู่มันมีร่องก็ทำให้มันงอนิดนึงอีกอันนึงไปอีกฝั่งนึง
อ่า เอาใหม่ดิควินสูงสูงต้องสูงสูง อ่าให้ป๊าปล่อย เฮ้ย ขอบคุณพี่โอด้วยลูกค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ก็กดไอ้นี่ดีกดหยุด ไม่ต้องกดหยุดลูกเออมันก็จะเฟี้ยวลงมา อ้าวจริงปะเนี่ย
เออลืมไปเลยนะเนี่ยว่ามีเวิร์กช็อปต่อ อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่วงมาก
ใช่ใช่ไหม
ใช่ดีแรงโน้มถ่วง
อ๋อแรงโน้มถ่วง
ใช่ไหมครับเนี่ยไฟฟ้ายังไม่ครบวงจรใช่ไหมไฟไม่ติดถูกไหม ถ้าเราใส่ ใส่เนี่ยที่เป็นโลหะนะโลหะมันจะนำไฟฟ้า อ่ามันเป็น เป็นตัวผ่านไฟฟ้า
มีไฟฟ้ามายัง
ครบวงจรยังนี่ครบวงจรยัง
นั่นไม่ครบวงจรลูก
เราลองแตะดูดิครบยัง
เฮ้ย ควิน
ครบแล้วเห็นไหมครบวงจรเนาะถ้าเราดึงออกปุ๊บเห็นไหม ไฟมีมาแค่ตรงนี้เองแล้วมันก็ถูกตัดจากตรงนี้ถูกไหมครับ อ่ะลองไม้ดิไม้เอามือแปะ ไปไหมไม้ไปไหม เดี๋ยวลองทองเหลืองนี่ทองเหลือง
ไปแน่นอนหนักอ่ะ
แรง
มาเปล่ามาเปล่า
อ๋อนี่ไงมันเป็นโลหะไงโลหะนำไฟฟ้า แม่เหล็กผลักกันเป็นเล่นสิ อันนี้คือขั้วบวกขั้วบวกกับขั้วบวกมันจะผลักกันมันไม่ยอมอยู่ด้วยกันเห็นไหม magnet อ่ะ แต่ถ้าขั้วลบกับขั้วบวกเจอกันมันจะมันจะดูดกันเข้าใจปะ บีบบีบขวดน้ำ บีบ บีบแล้วคาย นี่ข้างในเป็นผงเหล็กอันนี้เป็น magnet ที่ถืออยู่ มันก็ดูดเหล็กขึ้นไปด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูนะไอ้ผงเหล็กนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วปล่อยเป็นผง
เออ
แบก
Good job.
วิ่ง แล้วเราจะ
โอเค
โอ้นี่รถที่น้องพิมสร้าง
อันนี้เป็นฟางแขก ไอ้ฟางแขกใช่ไหม
อ่ะมาเลยมาเลยเราลองเราลองรถที่เราสร้างเรากับรางรถกับรางจริงเลยดูซิว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า
ก่อน
เฮ้ย วิ่ง ถ่ายไม่ทัน มันแรงมากเลย มันก็เอาใหม่งั้นหมุนไม่ต้องหมุนไม่ต้องนานเกิน
ไม่
อ่ะ ต้องทำยัง โอ้ โอเค
เนี่ยพี่เขาดูแล้วนะ
เร็วเร็วเร็วพี่โยรุนแล้วเร็วเร็ว แม่ระวังรถเฉียวนะ อ่ะ ได้ค่ะ อืมนี่ทำเองกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสุดยอดอ่ะสุดยอดอู้
โอ้เล่
จะไปดูอะไร แมลง
เราจะมาดูกัน
ตัวอะไรเอ่ยวันนี้
ไม่รู้
ด้วง ไปเร็วไปดูด้วงกันไปโก้
ฟูจิเปล่า
นี่วันนี้น้องพินจะพามาสำรวจแมลงกันนะคะ
นี่ พวกคุณคือแบบ เขาไม่ได้ล้างมา
อ้าว อันนี้ของจริงของปลอมครับเนี่ย
จริงเลยแล้วตอนนี้เราจะมาดู ตัวแยะ
ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
นี้เลยตัว
ด้วงภาษาอังกฤษด้วงคืออะไรอ่ะเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วอะไร อ่ะไปดูกันไป อืมไปเลย
น้องที่น่ารักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ น้องๆและรับประทานอาหารกันมาหรือยัง กินอาหารกลางวันกันมาหรือยังเอ่ย
ทานแล้ว
โอ้ยังเลย โอเคค่ะบางคนกินแล้วเนาะ
ใช่แล้วแล้วก็ดัน
คราวนี้น้องๆลองดูในกระดาษสิในกระดาษตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วก็ดัน
มันก็จะมีการเจริญเติบโตของผีเสื้อเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปดูใช่ไหมอ่าแต่ตอนนี้มีข้อแม้อยู่หนึ่งอย่างคือ
ได้
เวลาเล่นของเล่นเสร็จแล้วเรามีส่วนนี้ด้วยโอเคเนาะขั้นตอนที่หนึ่งไว้ด้านบนนะคะ
ไป ได้
ตรงขั้นตอนที่เป็นรูปภาพรูปไข่เลยอ่ะมันจะมีเส้นอยู่ใช่ไหมเขียนไว้ด้านบนเส้นเลยเจ้าผีเสื้อของเราเนี่ยกินอิ่มแป้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเขาจะต้องห่มผ้านะคะ เพื่อให้ได้รับความอบอุ่นแล้วนั่นเองนะคะ เขาจะทำการหดตัวอยู่ในดักแด้นั่นเองเป็นขั้นตอนที่สาม
สาม
คือคืน
อันไหนคือขั้นตอนที่สาม่เอ่ย
เย เฮ้ย
คืน
อ่าโอเค ขั้นตอนนะคะ
อ่ะแล้วทำอ่ะ
แหมใส่ขาดดีท้ายทั่วๆเลยนะ
นี่
ใช่เดี๋ยวรอก่อนแปะตรงนี้
ขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะกลับมาที่ในส่วนของตัวขั้นตอนที่มันเป็นรูปปากของเราก่อน น้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไป น้องๆหยิบหน้ากากขึ้นมาค่ะ หน้ากากของเราเนี่ยอ่าถ้าเกิดสังเกตดีๆตรงบริเวณปากของผีเสื้อด้านบน
ให้ต่อแถว
มันจะมีรู
ใช่นั่นแหละคืนเข้าไป
ได้ไหมได้ไหม เอ
อ่ะคราวนี้ใครเกี่ยวกลับมาด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกหน้าอ่าหน้ารูปแบบแผนรูปแบบขั้น
มามา
ใส่เลยใส่เลย
ตอนนะคะ การเจริญเติบโตของผีเสื้อนี้นะคะอ่าที่เป็นรูปแบบแผนที่แน่นอนนะคะ มันเรียงลำดับขั้นตอนการเจริญเติบโตได้ถูกต้องไหม
ใส่เลย
นะคะ ลองสวมหน้ากากแล้วลองเปิดไปเป็นแผ่นๆสิ อ่าโอเค อ่าลองเปิดไปทีละหนึ่งแผ่นสองแผ่นสิ
หันหน้ามาหามาสิ
เออ อ่าตอนที่เปิดอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมไม่เป็นไร
ระวังป้าช่วยเปิดไหม
ค่อยๆเปิดนิดหน่อยนะคะ ให้คนข้างๆเราดูนะ
เออใช่
มีอะไรเอ่ยไข
คะถึงการเจริญเติบโตของผีเสื้ออ่าค่อยๆเปิดไปทีละหนึ่งแผ่นสองแผ่นดูสิ
่ แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
อ่า อ๋อมันจะมองเห็นอยู่ใช่ไหมเปิดนิดเดียวใช่ไหมให้เห็นรูปภาพนิดหน่อยนะคะอ่าโอเค เห็นไหมว่าหน้ากากที่เราทำกลับบ้านในวันนี้นะคะ
บินเดี๋ยวบินบินผีเสื้อบิน
มันก็คือหน้ากากนักคิดนะคะ ที่สามารถบ่งบอก
แจ๋ว